อย่าเพิ่งนะ เราจะมาเล่นเกมเหยียบเงา เกมเหยียบเงา กติกาคือ อย่าให้เพื่อนเหยียบเงาเรา แต่เราต้องไปเหยียบเงาใคร เราเหยียบเงาตัวเองได้ไหมคะ ไม่ได้ พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนชี้ ทางโน้นทิศตะวันออก ฉะนั้นเงามันก็จะมาทางนี้นะคะ ทีนี้ทำยังไงก็ได้ไปเหยียบเงาเพื่อนให้มันได้เยอะที่สุด แล้วเราก็อย่าลืมหลบเงาเราตัวเองมาให้เพื่อนเหยียบ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม นับด้วยเราเหยียบได้กี่คน นับด้วยเราเหยียบได้กี่คน เอานับด้วยเราเหยียบได้กี่คน หลบด้วย <laughs> นับด้วยนับนับ นับได้กี่คนแล้วนับ
ได้สิบ
เออ นับนับเลย หลบเงา เออ อย่าให้เขาเหยียบ หลบ อย่าให้เขาเหยียบให้ได้นะหลบ หลบเงา หลบ อย่าให้เขาเหยียบ หลบ อ้าว ไม่ล้มค่ะ ลุกค่ะ หลบเงา หลบ อย่าไปเหยียบเขา หลบ หลบ ไม่ ไม่ ครูไม่เล่นด้วยค่ะ ครูไม่ได้เล่นกับเธอค่ะ
เหยียบเงากันใหญ่
อ้าวครูไม่ได้เล่นค่ะ
เหยียบเงาเหยียบเงา
เอาครูไม่ได้เล่นกับเธอ
เหยียบเงา
นับจำนวนใครได้เยอะที่สุด
นะหนูได้ห้า
ฮะ ฮะ อ้าวไปเหยียบต่อให้มันได้สิบ
ห้า
ให้มันได้คนละสิบเงา
ได้สิบแล้ว
ไปเหยียบต่อ
ได้ห้าสิบหก
อ่า ไปเหยียบต่อให้มันได้สิบเงาให้มันได้สิบเงา
ได้สิบแล้ว ได้สิบแล้ว
ให้มันได้สิบ เอาใครได้สิบแล้วมารายงานตัว ใครได้สิบแล้วมา
สิบแล้ว
ใครได้สิบแล้วมาเข้าร่ม อ้าว รู้สึกเป็นยังไงคะ
สนุก
รู้สึกเป็นยังไง
สนุก
สนุก
ครูอยากได้เกมน้ำอีกต่อไป
อ่า เราได้ออกกำลังกายถูกไหมคะ
มันสนุก
อ่า อ่า ถามหน่อย เราได้ออกกำลังกายไหนแขนขาได้ความสนุก ใครเหนื่อย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ฮะ เหนื่อยไหม
ไม่
ไม่เหนื่อย วิ่งอีกรอบไหม
ไม่
วิ่งไหม อ่า ไปหนึ่งรอบ ไป ไปเหยียบเงา
ไม่ปากกังได้ไหมครูไม่มีใครเหยียบเงาเลยอ่ะ
เออ นี่ไง นี่ไง เขาตามมาแล้ว เขาตามมาแล้ว เขาตามมาแล้ว
ไม่มีใครเหยียบ
เขาตามเธอมาแล้ว
ไม่ได้เลยนะ
เขาตามเธอมาแล้ว อย่าอยู่นิ่งนะ ถ้าอยู่นิ่งเพื่อนจะเหยียบนะ
หนูหนูได้
ดูดู ดูเฉงกับวันนี้ใครจะเหยียบใครได้ก่อน เอ้า เอ้า ใครจะเหยียบ เอ้า เฉงเรียบร้อยเลย เฉงโดนเหยียบเรียบร้อยเลย
แล้ว
ค่ะ อย่ามาเขย่าตรงนี้ อ่า อ้าว อ้วนเขาเหยียบเธอแล้ว
ขอถ่ายหน่อยหนูเหยียบได้อาเสียง
เอาเอา โอ้ยสิค่ะ อ่า เหยียบเอาเฉงด้วย
เหยียบ
อ้าว โอเค โอเคไหมคะ เราจะไปเข้าห้องพัดลมเย็นๆค่ะไปค่ะ
หนูอยากเล่นเกมอ่ะจะเล่น